24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้กับภารกิจทำขาดำ V2 ไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาตีเดอะฟามิงโก้ก่อนเลยนะทุกคน โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างเดอะฟามิงโก้เหมือนแกจะสวยขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดอะฟามิงโก้เป็นผู้ชายเหรอ อ้าวเหรอหยอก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 ผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ขาซันจิต่อสู้กับเดอะฟามิงโก้ไปสักพักนึง และตอนนี้เดอะฟามิงโก้มันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ชนะเดอะฟามิงโก้ได้แบบชิวๆ ได้ค่า mastery ของขาซันจิมาด้วย หลังจากที่ผมต่อสู้กับเดอะฟามิงโก้เสร็จ ผมก็ได้เดินทางที่จะมาสุ่มผลต่อกันเลยดีกว่าทุกคน ข้อที่ 1เขาบอกผมเดินรอบคนสุ่มซ้าย 3 รอบนะผม แล้วก็รอบที่ 1 และก็รอบที่ 2 และก็รอบที่ 3 และตอนนี้ผมก็ได้เดินครบ 3 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 2 เขาบอกผมยืนบนหัวคนสุ่ม และผมก็ได้ทำการยืนบนหัวคนสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อที่ 3 กระโดด 5 ทีนะทุกคน 1 ครั้ง 2 ครั้ง และก็ 3 ครั้ง และก็ 4 ครั้ง และก็ 5 ครั้ง และตอนนี้ผมก็ได้ทำการกระโดดครบ 5 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูผมข้อที่ 4 สุ่มไปเลย ได้ผลมังกรนะครับผม ผมไม่อยากได้หรอกผลมังกร ผมอยากได้หัวใจเธอมากกว่า เฮ้ยไม่ใช่ มาดูผมว่าผมจะได้ผลอะไร แต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอตกใจแป๊บหนึ่ง ผมได้ผลเวนนอมทุกคนหรือว่าผลพิษนั่นเอง โอ้โห และผมก็ไม่รอช้าทำการเอาผลพิษมาเก็บไว้ในกล่องกันเลยดีกว่าทุกคน โอ้โห วันนี้อาดัมมันน่าจะมากับดวง มากับดวงแต่ไม่ได้มากับเธอ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าที่จะไปเกาะน้ำแข็งต่อกันเลยดีกว่าทุกคน และ EP คูณ2ของผม มันก็ใกล้จะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ถึงเกาะน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ไม่รอช้าทำการ save จุดเกิดไว้เลยดีกว่าทุกคน และเหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักดาบนินจาอีกครั้ง ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ และก็ใช้ขาซันจิฟาร์มกันเลยดีกว่าทุกคน วันนี้ผมจะต้องทำขาซันจิ V2 ให้ได้นะทุกคน เมื่อเขาบอกว่ามันจะใช้ mastery ประมาณ 400 ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าที่จริงเนี่ยคลิปนี้ผมเข้าใจนึกว่าการทำขาซันจิ V2 มันจะต้องใช้ mastery 450 นะทุกคน โอ้โห เสียเวลาฟาร์มโคตรโคตรเลยทุกคน และผมก็ได้ทำการฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบนินจาไปสักพักหนึ่ง ผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักดาบนินจาไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 1368 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขนาดดอกไม้มันยังมีหลายแฉก แต่มันก็ไม่แปลกที่เธอจะมีหลายใจ โอ้โห คำคมโคตรเฉียบ ผมว่าขาซันจิมันฟาร์มยากไหม ผมว่าขาซันจิมันก็ฟาร์มง่ายอยู่นะทุกคน แต่เหมือนมันจะตีช้ากว่าดาบโยรุนิดนึง และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง และตอนนี้ผมก็เวล 1370 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหมือนตอนนี้มันจะเป็นตอนกลางคืนอีกแล้วนะ ตอนกลางคืนทีไรผมรักคิดถึงเธอทุกที และผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกนักดาบนินจากันเลยดีกว่า และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก และตอนนี้ผมก็เวล 1372 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังจะเดินทางไปฟาร์ม แต่อยู่ดีๆเหมือนผมจะได้เจอกับเทพเจ้า หรือว่าแฮกเกอร์อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีๆเขาก็ดันมาแย่งผมฟาร์มซะงั้น และผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ขาซันจิเข้าไปจู่โจมเขาเลยก็ว่าได้ และเขาก็ได้ทำการบินหนีผม ผมก็ได้ทำการวิ่งตามเขามา และก็ใช้ท่าของขาซันจิไป และผมก็ชนะเขาได้แบบชิวๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมโปรมันเยอะจังเนี่ยโลก2เนี่ย และตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าผมไม่ย้ายเซิร์ฟรับรองผมไม่ได้ฟาร์มแน่นอน และตอนนี้ผมก็เวล 1376 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะได้ย้ายที่ฟาร์มสักที และตอนนี้ผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยเหมือนผมจะได้เจอกับเจ้าพวกนักมวยนินจา ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นปะ และก็ใช้ขาซันจิเข้าไปจู่โจม แต่มันเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันจะมีฮาคิด้วยนะ ถึงจะมีฮาคิแต่มันก็ทำอะไรผลพระของผมไม่ได้อยู่ดี ผมก็ได้ทำการต่อสู้กับเจ้าพวกนักมวยนินจาไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เวล 1378 ผมไม่อยากมีหรอกฮาคิ ผมอยากมีเธอไว้อยู่ข้างๆมากกว่า ไหนๆก็ไหนๆแหละอาดัมของผมมันก็อยากจะร้องเพลงนี้ให้เธอฟังจริงๆ อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้กินชาบูไม่ได้หมูแพง งั้นกินไก่ก่อนแล้วกัน และผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มเลยดีกว่า เพราะตอนเนี้ยค่า mastery ของผมยังไม่ถึง 300 ด้วยซ้ำ โอ้โห คงจะฟาร์มอีกยาวๆเลยก็ว่าได้ รอหน่อยนะขาซันจิ V2 ของผม และก็รอหน่อยนะเรื่องความรักของผม สักวันผมจะต้องทำให้เธอกลับมารักผมให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ค่า mastery ของผมมันก็ 300 แล้วนะทุกคน อีกแค่ 100 เท่านั้น ผมก็จะสามารถซื้อขาซันจิ V2 ได้สักที ผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกันเลยดีกว่าทุกคน และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ตอนนี้ผมก็เวล 1401 แล้วนะ และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างเป็นพระ มาเลยพลเรือเอกอาโอคินิจะสู้ผลพระกับขาซันจิได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดก่อนไปเลย ที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แต่อยู่ดีๆพลเรือเอกมันก็ดันแช่แข็งผมซะงั้น ตอนนี้พลเรือเอกอาโอคินิมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ชนะพลเรือเอกอาโอคินิได้แบบชิวๆ ผมก็ได้เจอเยอะคอมเมนต์พอสมควรนะครับ ผมบอกว่าพี่ครับผมขอดูผลในกล่องเก็บผลพี่หน่อย ผลของผมก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนผมที่ผลที่มีราคาแพงๆก็จะมีผลพระ และก็ผลได้ และก็ผลพิษ และก็ผลมังกรนะครับผม 4 ผลนี้นะครับผม ผลที่ราคา 1 ล้านขึ้นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม และทันใดนั้นอยู่ดีๆก็มีคนเรียกหนวดดำมาซะงั้น ผมก็ไม่รอช้าทำการมุ่งหน้าที่จะไปตีหนวดดำกันเลยดีกว่าทุกคน โอ้โห ได้ตีหนวดดำอีกแล้วเหรอเนี่ย มาเจอกันหน่อยหนวดดำ และตอนนี้ผมก็ได้ถึงเกาะหนวดดำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าหลายคนมากเลยนะทุกคน โอ้โห หนวดดำคนเดียวมันจะสามารถสู้ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้โห อันไหนหนวดดำ อันไหนคนกันแน่ ผมแยกไม่ออกเลย มันก็เยอะเกิน ตอนนี้หนวดดำมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร แต่อยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เขาใช้เคียวฟาดผมซะเละเลย โอ้โห เคียวมันก็แรงเกิน โอ้โห ตอนนี้หนวดดำมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ได้เวลเด้งรัวๆและผมก็ได้เงินม่วงมา 1,500 เงินม่วงอ๋ออยากได้ผ้าคลุมจัง และก็อยากได้เธอมาเป็นแฟนจัง หลังจากที่ผมต่อสู้กับหนวดดำเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักมวยนินจา มาเลยเจ้าพวกนักมวยนินจา วันนี้ผมจะต้องทำขาซันจิ V2 ให้ได้ ถ้าไม่ได้ผมไม่ยอมโดยเด็ดขาด ก่อนที่ผมจะไปตบอาโอคิงิผมก็ไม่รอช้าทำการมาเก็บกล่องหีบสมบัติก่อนดีกว่าทุกคน เก็บกล่องหีบสมบัติเพื่อจะไปขอเธอมาแต่งงาน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ และผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดไปก่อนด้วยท่าเต้นบีบอยของผมมาเลยพลเรือเอกอาโอคิงิจะโหดสักเท่าไหร่กันเชียว ผมก็ได้ทำการสู้กับพลเรือเอกอาโอคิไปสักพักนึง และผมก็ชนะพลเรือเอกอาโอคิได้แบบชิวๆและผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักมวยนินจา มาเลยเจ้าพวกนักมวยนินจา ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปสักพัก แต่อยู่ดีๆมันผมจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน และผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปดู แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย นั่นมันเจ้าทะเลปะนะผมก็ไม่รอช้าทำการมุ่งหน้าไปดูเลยดีกว่าทุกคน ว่านั่นคืออะไรกันแน่ และผมก็ได้เจอกับเจ้าทะเลจนได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเจ้าทะเลหรือว่าไส้เดือนทะเลกันแน่เนี่ยโอ้โหทำไมหน้าตาเหมือนไส้เดือนจัง ผมก็ไม่รอช้าทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนมาเลยเจ้าไส้เดือน มาเลยจะสามารถสู้ได้หรือเปล่า ระหว่างที่ผมทำการต่อสู้อยู่ดีๆกับเจ้าไส้เดือนทะเล แต่อยู่ดีเจ้าไส้เดือนทะเลสามารถยิงกระสุนน้ำใส่ผมได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะ จะรีบเล่นไปไหนเนี่ยเจ้าไส้เดือนทะเล และตอนนี้มันก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยและผมก็ชนะเจ้าไส้เดือนทะเลได้สักที แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันก็เก่งใช้ได้เหมือนกันนะเจ้าไส้เดือนทะเล แต่เดี๋ยวก่อนนะ ได้มาแค่ 250 เงินม่วงเองเหรอโอ้โห ใช้เวลาตีไปโคตรนาน หลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคน อีกแค่นิดเดียวผมก็จะได้ขาซันจิ V2 แล้วนะทุกคน ได้ขาซันจิ V2 เมื่อไรไว้เจอกันใหม่นะแฟนใหม่ของเธอ จะใช้ขาซันจิ V2 เนี่ยเตะหน้าแฟนใหม่ของเธอคว่ำเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะโหดร้ายเกินไปปะเนี่ย และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพัก และตอนนี้ผมก็เวล 1426 แล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางที่จะมาตบบอสเบลามี่อีกครั้ง คือเขาบอกว่าบอสเบลามี่เนี่ยสามารถ drop ผ้าคลุมได้ด้วยนะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมตบบอสเบลามี่ทุกที ทำไมผมถึงไม่ได้ผ้าคลุม อาดัมของผมมันทำไมไม่มากับดวง ต้องมากับดวงสิ ตอนนี้บอสเบลามี่มันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และผมก็ชนะบอสเบลามี่ได้แบบชิวๆ แต่ผมก็ไม่ได้ผ้าคลุมอยู่ดี โอ้โห โคตรแย่ และหลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคน ถึงจะฟาร์มยากแค่ไหน ผมก็จะสู้ไม่ถอย มาเลยเจ้าพวกนักมวยนินจา วันนี้จะต้องทำขาซันจิ V2 ให้ได้ ระหว่างที่ผมฟาร์มไปสักพัก แต่อยู่ดีๆเหมือนบอสเรือจะเกิด ผมก็ไม่ได้ช้าทำการเดินทางมาตบบอสเรือกันเลยดีกว่าทุกคน เพื่อผมจะได้ค่า mastery เยอะๆบ้าง และผมก็ไม่รอช้าทำการเปิดบอสเรือไปก่อน แต่บอกได้คำเดียวผมบอสเรือมันก็โคตรโหดใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน และเลือดบอสเรือนะมันก็โคตรเยอะเลยทุกคน และตอนนี้บอสเรือมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร ผมจึงไม่รอช้าทำการปิดฉากบอสเรือไปเลยดีกว่าทุกคน และผมก็ชนะบอสเรือได้สักที และผมก็ได้ค่า mastery มาแบบ 334 แล้วนะทุกคน โอ้โห รอหน่อยนะขาซันจิ V2 ของผม หลังจากที่ผมตบบอสเรือเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาตบพลเรือเอกอาโอคิต่อกันเลยดีกว่าทุกคน มาเลยพลเรือเอกอาโอคิจะโหดสักเท่าไหร่กันเชียว และก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด พลเรือเอกอาโอคิมันก็สู้ผลพระกับขาซันจิผมไม่ได้อยู่ดี และผมก็ได้เดินทางมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกนักมวยนินจา และตอนนี้ผมก็เวล 1,432 แล้วนะทุกคน ตัดมาตอนนี้นะทุกคนผมก็ได้ฟาร์ม mastery ครบเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ผมก็มีฮาคิเต็มตัวแล้วโอ้โหโคตรเท่แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน คืออย่างที่ผมบอกไปนะผมเข้าใจผิดนะทุกคน คือผมคิดว่ามันต้องใช้ 450 mastery นะผม นั้นผมก็ต้องเสียเวลาฟาร์มแบบโคตรๆเลยทุกคน ใช้เวลาฟาร์มไปโคตรนาน 3-4 ชั่วโมงเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็มี mastery เกิน 400 แล้วนะทุกคน ที่จริงผมก็คิดไว้ว่าต้องใช้ 450 แต่มันใช้แค่ 400 เองนะทุกคน mastery ขาซันจิ V2 อ่ะ โอ้โห ดูดิ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน โอ้โห ใช้2ล้าน5เลยเหรอ แล้วก็ 5,000 เงินม่วง โอ้โห ก็เยอะพอสมควร แต่ผมก็ไม่รอช้าทำการซื้อไปเลย และผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขาซันจิ V2 แต่เดี๋ยวก่อนนะ skill Z ใช้ 100 mastery skill X ใช้ 200 mastery skill C ใช้ 300 mastery และก็ skill V ใช้ 400 mastery โอ้โห มาลองกันเลยดีกว่าทุกคนว่าขาซันจิ V2 มันจะดีจริงหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย ทำไมขาซันจิ V2 มันโคตรโกงเลยทุกคน เตะโคตรเร็วทุกคนก็ดูดิ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมสามารถชนะเจ้าพวกนักมวยเนี่ยได้สบายๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โกงเกิน และตอนนี้ผมก็ได้ skill Z ของท่าขาซันจิ V2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน มาดูกันเลยทุกคนว่ามันจะเท่แค่ไหน มาดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เฮ้ย พุ่งเข้าไปเตะอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันโคตรเท่ และตอนนี้ผมก็ได้มุ่งหน้าที่จะมาตบบอสเกาะสุดท้ายกันดูดีกว่าทุกคน ว่าขาซันจิ V2 เนี่ยจะสามารถชนะบอสเกาะสุดท้ายได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะ บอสเกาะสุดท้ายสามารถเรียกเจ้าทะเลหรือว่าเจ้าไส้เดือนทะเลออกมาได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะโกงเกินไปปะเนี่ย2 รุม 1งั้นหรือ แต่ว่าผมก็ไม่กลัวหรอกนะ มาเจอกันหน่อยกับขาซันจิ V2 ของผม และผมก็ชนะบอสเกาะสุดท้ายได้แบบชิวๆ เฮ้ย ชนะได้เฉย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผม จุ๊บๆไปละ